สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ วันนี้ มีบริการนำเสนอ รถยกยุคโควิดค่ะ รถสไลด์รับส่งทั่วไทยค่ะ ฝากส่งได้นะคะ ไปได้ทั่วไทยค่ะ รถยกยกสไลด์บริการค่ะ ยุคโควิดรับส่งทั่วไทย ขนได้สี่คันนะคะคันนี้ สไลด์สไลด์โหลดเป็นรถโหลดค่ะ ใส่ได้บรรทุกได้หลายคันค่ะ ครั้งเดียวคุ้มค่ะ ราคา ราคายุคโควิดค่ะ ถูกๆค่ะ วันนี้ก็รับมาจากปราจีนบุรีนะคะ เนี่ยส่งบุรีรัมย์ค่ะ วิ่งทั่วไทยค่ะ บริการรถโหลดค่ะ รถยกมีสามคันค่ะ บริการราคาราคากันเองค่ะ ราคากันเองไม่คิดแพงค่ะ ช่วยเหลือประชาชนค่ะ ยุคโควิดต้องช่วยเหลือกันค่ะพี่ ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ ติดต่อได้ค่ะ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด แปด ห้า หก ค่ะ วิ่งทั่วไทยค่ะ บริการรับส่งถึงที่ค่ะ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเรียกได้นะคะ ยินดีบริการค่ะ ขอบคุณค่ะ